ตอนนี้ผมต้องหาอยู่นะ แล้วก็จะต้องปิดกล้องไปเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะ
เป็นยังไง
หลังคาบ้านใหญ่
นอนแล้วครับ
สูงไหม
อะค่ะ
ที่นอนสูงไหม ไม่สูง
เดี๋ยวบังแดด
อ่ะ
ที่นอนอันเดียว
อันเดียวอ๋อมันที่นอนอันเดียวเธอก็ปู
หลังคาบ้าน หลังคาบ้านนู้นน่ะ
เดี๋ยวกลับไปอ่ะได้นอนเลย
ยายน้องรู้ไหม
ทำไม
หลังคาบ้านนู้นน่ะมันพัง
บ้านใคร
มันใหญ่
พังเหรอแล้วมันไม่ซ่อมล่ะ ซ่อมยัง
นี่
ยัง
เหรอ
จัดทรงผมหน่อย
แล้วน้ำมันรั่วไหม
แล้วก็ ผมอยากจะบอกว่าเพื่อนผมอาบน้ำอยู่แล้วก็ไม่อยากให้เปิดเผยให้ใครดูแล้วด้วย นี่ฟอนอาบน้ำอยู่เหรอ
เอ๊ะฉันไม่ได้ แค่เดินมอง
กูจะหันกล้องแล้วนะ อ๋อ
เอ๊ะฉันไม่ได้ แค่เดินมอง
กูจะหันกล้องแล้วนะ
เฮ้ยทุกคน
ไอ้ฟอนเปิดได้เลยเดี๋ยวกูอัดตัดต่อ เออตัดต่อ
ให้ทุกคนอ่ะ